ช่องท้อง นะครับเอ็กซเรย์ช่องท้องนะครับก็ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น เอ่อ อะไรอะ ค่าเฉลี่ยในเรื่องของ เรา เอ่อ รับ จากรังสีพวกเอ่อ อะไร รับรังสีจาก การ การการ การทำงานการ ตรวจสุขภาพประจำปีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับก็คือขึ้นอยู่กับ บางคนอาจจะเอ็กซเรย์แค่ทรวงอกนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ใช่นะครับบางทีอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพบางคนอาจจะจะเอ็กซเรย์พวกฟันอะไรด้วยนะครับเนาะ นะครับ ช่องปากอะไรต่างๆช่องอ่าเอ็กซเรย์ฟันเอ็กซเรย์ต่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับ กับสุขภาพของแต่ละคนแต่ว่าพอมาภาพรวมเฉลี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับเนาะ อันนี้ก็คือเรื่องของ อ่า ภาพรวมนะครับในภาพรวมของการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ รังสีที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์นะครับก็จะมีในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับด้านการแพทย์ด้านอุตสาหกรรมด้านการศึกษาวิจัยนะครับด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของ พลังงานนิวเคลียร์นะครับก็จะมีอยู่ประมาณหกด้านนะครับที่เรานำรังสีมาใช้นะครับ นะครับด้านการเกษตรนะครับก็เอามาใช้ในเรื่องของ การกำจัดศัตรูพืชนะครับการทำหมัน พวกแมลงวันผลไม้นะครับ เรื่องของการชะลอ การงอกของมันฝรั่งหรือพวกหอมใหญ่พวกกระเทียมพวกขิงนะครับ การปรับปรุงพันธุ์พืชนะครับ ในนี้ก็คือเป็นเป็นประโยชน์ในการนำมาใช้ในเรื่องของทางการเกษตรนะครับ มา การชะลอ การสุกของผลไม้นะครับการลด ค่าแบคทีเรียเชื้อรา ในพวกปลาสลิดพวกเนื้อสดพวกกุ้งแช่แข็งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับรวมถึงเรื่องของ การทำลายพวก แมลงในข้าวนะครับพวกถั่วเมล็ดถั่วเขียวอะไรต่างๆนะครับ สินค้าการเกษตรต่างๆเหล่านี้ เราทำเพื่อ อะไรครับเอามาใช้ทำการประโยชน์ส่วนใหญ่ก็คือใช้ในการส่งออกนะครับใช้ในการส่งออกเนาะนะครับคนที่ประกอบ กิจการเรื่องของการส่งออกพวก สินค้าการเกษตรเนี่ยนะครับ เอ่อ รวมถึงเรื่องของ พวกแช่แข็งต่างๆนะครับพวกแช่แข็งต่างๆพวกถนอมอาหารต่างๆเหล่านี้นะครับ เอ่อ จะส่งไปที่สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนาะนะครับ ทางทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเนี่ยเขาก็ใช้รังสีเนี่ยแหละครับในการฉายรังสีเข้าไปยังยัง พวก อะไร ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรแล้วก็พวกแช่ ส่งพวกสิ่ง ที่จะส่งออกพวก อุปกรณ์อะไรนะ พวก อาหารแช่แข็งต่างๆนะครับที่จะส่งออกนะครับพวกสินค้าส่งออกเนี่ยจะส่งไปที่ สำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับเพื่อ ให้ ฉายรังสีนะครับเพื่อในการถนอม อาหารต่างๆนะครับเนาะแล้วก็ฆ่าเชื้อนะครับ ก็รอคิวกันเยอะนะครับรอคิวกันเยอะมากนะ ซึ่งผมผมมีโอกาสได้เข้าไปดูไปดูในเรื่องของการฉายรังสีต่างๆเหล่านี้นะครับที่ กับพืชผลทางการเกษตรต่างๆเหล่านี้นะครับ มีผู้ส่งออกเนี่ยส่งเข้าไปเยอะนะครับก็เคยเข้าไปดูอยู่นะครับ นะเรื่องของ ทางด้านการแพทย์นะครับก็คือใช้ในการวินิจฉัยโรคนะครับก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์นะครับรวมถึงเรื่องของการรักษา นะครับเนาะ นะอันนี้ก็คือใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับ ในการอุตสาหกรรมนะครับในงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับก็พวก เรื่องของ อาศัยในเรื่องของอะไรฮะ การเปลี่ยนแปลงทางทางเคมีเนาะนะครับ พวกเพชรพวกไข่มุกพวก อะไรอะ เขาเรียกเลย เอ่อ นินพวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับพวก แก้วแหวนเงินทองเอ้ยไม่ใช่เนี่ยต้องเป็นพวกเพชรพวกไข่มุกพวก อะไรที่เป็นแร่ธรรมชาติเนี่ยนะครับ ต้องการให้มันแวววาวต้องการให้มัน เอ่อ อะไรส่งแสงส่องแสงออกนะครับ พวกนี้ก็จะต้องอาศัยเรื่องของ รังสีเข้าไปช่วยนะครับรวมถึงเรื่องของ ถ้าเป็นเรื่องของในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอาจจะใช้ในเรื่องของการวัดปริมาณ นะครับความหนาของวัตถุ นะครับ วัดความหนาของวัตถุต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องของอะไรครับ ดูตรวจสอบในเรื่องของสิ่งเจือปน นะครับ ก็คือใช้พวกรังสีต่างๆเหล่านี้นะครับเข้ามาช่วยนะครับเนาะ นะฮะ เนี่ยครับก็คือใช้นะครับ ในเรื่องของ อุตสาหกรรมนะครับพวกโพลิเมอร์นะครับ ผลิตพวก วัสดุหุ้มสายไฟนะครับแสดงว่าคือโรงงานสายไฟเนี่ยนะครับที่ทำ สายสายไฟก็จะต้อง ผลิตสายไฟ ที่มาใช้ในบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านเรื่องของ รังสีเหมือนกันนะครับ นะครับแล้วก็เรื่องของ ใช้ในการศึกษานะครับใช้ในการศึกษาก็คือเรื่องของเตาปฏิกรณ์นะครับ ที่เกษตรนะครับเนาะ ก็ เขา เดินเครื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า แล้วนะครับ เนาะที่อยู่บ้านเรานะครับ ก็อยู่จะจะบอกว่าใจกลางกรุงเทพไหมก็ถือว่า ใช่นะครับเนาะก็อยู่ที่เนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เดินเดินเดินเครื่องของเตาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณหกสิบปีละนะครับก็ยังอยู่ในบ้านเราหกสิบปีเนาะ ยังไม่มีการระเบิดนะครับ ยังไม่มีการระเบิดนะซึ่งซึ่งบางบาง เรื่องของการระเบิดเนี่ยนะครับของ เตา ปรมาณูเนี่ย ยากนะครับไม่ได้ไม่ได้ระเบิดง่ายๆนะครับ ไม่ได้ระเบิดง่ายๆแล้วเรื่องของการก่อสร้างก็ไม่ได้ก่อสร้างง่ายๆ นะครับ การก่อสร้าง เตาปฏิกรณ์เนี่ยจะต้องขึ้นอยู่กับ เขาเรียกคณะกรรมการปรมาณูโลกนะครับคณะกรรมการปรมาณูโลกเนี่ยจะเป็นคน อนุญาตนะครับว่า ให้ ทำได้หรือไม่ได้นะครับ เนาะแล้วเขาจะเป็นคนควบคุมการก่อสร้าง นะครับเขาจะเป็นคนควบคุมการก่อสร้างทั้งหมด แล้วก็ในส่วนของ เอ่อเขานอกจากเขา ควบคุมการก่อสร้างแล้วเนี่ยนะครับ การ เดิน การเดินเดินเครื่องเนี่ย นะครับก็จะต้องผ่านการฝึกอบรมนะครับ การฝึกอบรมอยู่กับเขาเนี่ยอย่างน้อยห้าปีนะครับ ห้าปีเนี่ย ต้องอยู่กับเขาในการฝึกอบรม นะ ฝึกอบรมแล้วต้องมีการทดสอบนะครับ ถ้าทดสอบไม่ผ่านก็ไม่สามารถเดินเครื่องได้นะครับ เสร็จแล้วในแต่ละปีต้องไปทบทวนนะครับ ในแต่ละปีหนึ่งปีปุ๊บต้องไปทบทวนนะครับทบทวนครั้งหนึ่งก็สามเดือนครับ แล้วถ้าสอบผ่านก็สามารถกลับมาเดินเครื่องได้นะครับถ้าสอบไม่ผ่าน ไม่สามารถเดินเครื่องได้ครับ พอดีโชคดีได้เข้าได้เข้าไป อ่าอะไรนะตอนตอนที่ ตอนที่การไฟฟ้าจะจะสร้าง ขอจะขอสร้างโรงไฟฟ้า นิวเคลียร์นะครับ ก็ ตอนแรกผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของตัวนี้นะครับว่า มันจะทำได้เหรอ คือที่ทำได้เนี่ยคือผม พูดตรงๆเนาะ คือผมก็คนไทยอะนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเชื่อมั่นคนไทย เพราะว่าเรื่องของอะไรครับเรื่องของพฤติกรรมคนไทยเนาะ นะครับ ผมมองตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเลยครับ การประมูล ประมูลเข้ามาประมูลก่อสร้าง เฮ้ยมันมีการ อะไรอ่ะ ฉ้อโกงกันตั้งแต่เริ่มตอนก่อสร้างเลยหรือเปล่า แล้วเรื่องของ human error ล่ะ คือ เราก็มองเนาะโอ้โหแต่พอเขาให้ เขาให้ไปดูไปดูงานเข้าไปศึกษาไปนี่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ครับ คนละ หน้ามือหลังมือเลยครับโอกาสระเบิดเนี่ยไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสระเบิดไม่มี แล้วกากปรมาณูเนี่ยก็จะถูกฝังอยู่ใน ใต้ดินของตัวอาคารนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันจะลงไปลึกมาก ไม่มีโอกาสที่จะจะไปกระทบกับสิ่งแวดล้อม นะครับเพราะว่าเขาจะมีห้องเก็บ ซึ่งปูนที่เขาก่อขึ้นมาเนี่ยหนาเป็นสิบเมตรครับ นั้นมันจะจะกั้นพวกนี้หมด เอ่อเราจะไปเราสังเกตดูนะครับในเรื่องของ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ระเบิดเนี่ย เอ่อถ้าเป็นสมัยก่อนพอมีเนาะตอนหลังๆมาเนี่ยมันจะไม่มีในเรื่องของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดนะครับ อย่างคราวที่แล้วที่ตรงของเซนไดเนาะ เซนไดที่ที่ญี่ปุ่นที่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของสึนามิ นะครับที่ทะลักน้ำน้ำทะเลทะลักเข้าไปในเตาปฏิกรณ์นะ ไม่ใช่มันระเบิด นะครับแล้วก็ กัมมันตรังสีก็คือออกมากับ น้ำทะเล นะครับ มันไม่ใช่การระเบิดนะครับ เขาก็ใช้เวลาเก็บ ญี่ปุ่นก็ถือว่ามีประสิทธิภาพในเรื่องของการจัดเก็บเรื่องของกาก กาก พวก ปฏิกรณ์ไอ้ กาก กากของพวกนิวเคลียร์ต่างๆเหล่านี้นะครับเขาจัดเก็บได้เร็วถือว่าเร็วนะครับ แต่ว่าที่น้ำลึกจริงๆเขาเก็บไม่ได้ นะครับเขาก็ยอมรับว่าเก็บไม่ได้นะครับ ตอนแรกเนี่ย คือ ผมไปเนี่ยผมผมก็เป็นคนที่โชคดีนิดนึง ก็ได้ไปไปไปเห็นเนาะ คนในเมืองเซนได คนในเมืองเซนไดเนี่ยเขาก็ประท้วง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาประท้วงครับ เขาเดินประมาณสักสิบคน ถือป้ายแต่เราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เนาะเขาก็ถือป้ายนะครับแล้วก็แบบเหมือนร้องเพลงเดินไปตามตามทางเดินนะครับ ผมก็เอ๊ะผมก็เลยถามเพื่อนว่า เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ เขาบอกอ๋อประท้วงเรื่องโรงไฟฟ้า นิวเคลียร์ นะครับ อ๋อเราก็อ๋อเออน่ารักดีเขาก็เดินไปตามถนนนะครับเสร็จแล้วเขาก็ พอถึงเวลาป๊บเขาก็กลับ เออเดินซื้อกับข้าวเดินอะไรกันเก็บเก็บไอ้ ป้ายของเขาเขาก็ม้วนม้วนใส่เป้ เดินซื้อกับข้าวเดินกินในในไอ้ถนนคนเดินผมว่าเออก็เข้าท่าดีแฮะเขา เข้าท่านะครับในการประท้วงของเขา ก็รัฐบาลก็ฟังนะครับไม่ใช่ไม่ฟัง นะครับรัฐบาลเขาก็ ไม่ไม่เอ่อหยุดหยุดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ ใช้วิธีการซื้อไฟจาก ต่างประเทศ นะครับซื้อไฟจากต่างประเทศ พอถึงช่วงนึงเนี่ย ประชาชนไม่ไหวครับเพราะว่าซื้อไฟมาแพง ขอให้รัฐบาล เดินเครื่องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับ อันนี้ญี่ปุ่นก็เดินเดินโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ นะครับก็ตัดปัญหาเรื่องของ ค่าค่าไฟแพงนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของเออผมผมโชคดีที่เข้าได้เข้าได้มีโอกาสได้เข้าไปดูในการที่เขา เขาเก็บกู้เสร็จแล้วนะครับก็คือเป็นเจ้าแรกๆเป็นเป็นกลุ่มแรกๆที่เข้าไปในโรงไฟฟ้านะครับ ก็เข้าไปดูนะก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นคนที่โชคดีพอสมควรนะครับได้เข้าไปดู นะครับไปดูเขาก็เขาก็ชี้แจงว่าเขาจัดเก็บอะไรยังไงนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการก่อสร้างเนี่ย คณะกรรมการนิวเคลียร์โลกเป็นคนควบคุมนะครับควบคุมการก่อสร้างครับ พวกนี้รับประกันได้ครับไม่มีไม่มีคดโกง นะครับแล้วก็คนที่จะเดินเครื่องคนที่จะบำรุงรักษาต้องไปฝึกกับเขา นะครับ แล้วถ้าไม่ผ่านเขาก็ไม่สามารถกลับเข้ามาทำงานได้นะครับเออผมว่าก็เลยว่าอ๋อ ในเรื่องของการระเบิดมันไม่มีนะครับแต่ถ้าบ้านเราสร้างแล้วบอกว่ากลัวระเบิด รับรองครับของเราไม่ต้องกลัวครับว่าโรงไฟฟ้าบ้านเราจะระเบิดครับ ถ้าเราไม่ได้สร้างเดี๋ยวรอบบ้านเราระเบิดเองครับถ้าหากว่ามันระเบิดจริง นะครับมาเลมีไหมมีครับ เอ่อเวียดนามมีไหมมีนะครับ เขามีคิวหมดนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากก็จะก่อสร้างกะว่า เฮ้ยเราตั้งงบประมาณปีนี้ เดี๋ยวปีหน้าเราได้งบประมาณ แล้วเราสร้างเลยไม่ใช่นะครับต้องรอคิวของ เอ่อคณะกรรมการปรมาณูโลกเนี่ยเป็นคนอนุมัตินะครับแล้วมันจะเรียงเรียงตามลำดับคิว ในการก่อสร้าง ซึ่งสมมติว่าถ้าเราจะก่อสร้างเราตกลงว่าจะก่อสร้างปีหกห้า เราอนุมัติ กันเบ็ดเสร็จภายใน บ้านเราสงบเรียบร้อยไม่มีการประท้วงไม่มีอะไรรัฐบาลอนุมัตินะครับ อีก สิบปี อัพครับถึงจะได้สร้าง ไม่ได้สร้างตอนนี้ครับ เพราะคิวยาวครับ ก็บอกแล้วว่าคนที่คุมคือ คณะกรรมการปรมาณูโลกครับ จะเป็นคนควบคุมเป็นคนกำกับดูแลเพราะฉะนั้นเขาจะดูตั้งแต่การออกแบบ การก่อสร้าง การ ฝึกอบรม ซึ่งแต่ละขั้นตอนมันมีเวลาครับ เนาะเพราะฉะนั้นพวกนี้ ไม่มีโอกาสที่ที่จะ ที่จะทำง่ายๆนะครับ แล้ว เออทำให้ผมมั่นใจว่าอ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็คือ รับรองเรื่องของการระเบิดไม่มีเรื่องของ human error เนี่ย น่าจะศูนย์ นะครับในเรื่องของระบบการการควบคุมของเขานะครับ เนาะถ้าคนพลาดเครื่องมันก็ยังมีในเรื่องของระบบป้องกันของตัวของเขาเองนะครับเนาะในตัวเครื่องนะครับ นะอันนี้ก็คือ ที่ไปที่มาของ ใช้ประโยชน์ในการการการวิจัยนะครับแล้วก็ผมพูดในภาพรวมว่าถ้าประเทศไทยเราจะเอามาใช้ในการเดินเครื่อง ผลิตกระแสไฟฟ้าหรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับถ้าผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ค่า ค่าไฟต่อหน่วยเนี่ยถูกมากนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ สตางค์เท่านั้นเองครับต่อหน่วย นะครับ ซึ่งณปัจจุบันถ้าเป็น เป็นก๊าซธรรมชาติ ก็ประมาณสิบ สิบเอ่อ สิบสาม ถึงสิบเจ็ดบาทต่อหน่วยนะครับ ถ้าเป็นถ่านหิน ลิกไนต์นะครับ ต่อหน่วยก็คือประมาณหนึ่งบาทถึง สองบาท นะครับ ต่อหน่วย ถ้าน้ำฟรี ก็คือพวกเขื่อน นะครับแต่ถามว่าน้ำเรามีโอกาสผลิตน้ำได้ไหม ไม่มีครับ เพราะน้ำน้ำบ้านเรารู้อยู่เนาะน้ำแห้งตลอด สู่สภาวะแห้งแล้งนะครับไอ้ที่ทำได้ก็คือเรื่องของ อ่าลิกไนต์นะครับถ่านหินลิกไนต์นะครับก็มีอยู่แค่ที่ลำปางที่เดียวที่แม่เมาะที่เดียว นะครับ ตัวนี้ก็เลยต้อง ต้องต้องเดิน เดินแบบ อะไร full load ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะต้องไปอะไรครับ เฉลี่ยค่าไฟครับ เฉลี่ยค่าไฟจากใช้การใช้ก๊าซธรรมชาติเนาะ นะครับก๊าซธรรมชาติเนี่ยก็คือถ้าเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองเนี่ย นะครับก็จะจะเดินของโรงไฟฟ้าแม่เมาะเป็นหลักนะครับก๊าซจะไม่ค่อยเดินนะครับ จะเดินเท่าที่จำเป็นในช่วงของ peak load peak load ก็คือช่วงเวลาตั้งแต่กี่โมงครับ ตั้งแต่บ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนะครับบ่ายสามโมงอาตีบ่ายสามโมงถึง สองทุ่ม เพราะอะไรครับเพราะว่าคนทยอยกลับบ้าน แล้วไปทำกับข้าว นะครับเปิดทีวีเปิดแอร์เปิดอะไรกันก็อยู่ในบ้านเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงพีค ที่คนใช้ไฟเยอะมากที่สุดนะครับ ดังนั้นก็จะต้องต้องเดินเครื่องให้เต็มนะครับเพื่อให้ เพื่อให้อะไร ให้ไฟพอใช้มีมีพลังงานพอใช้นะครับ ทีนี้ก็คือใช้นะครับ ส่วน เอ่อ อีกส่วนหนึ่งก็คือได้มาจากของ ไฟฟ้าของทาง ไอ พี พี เอส พี พี เนาะทางของ เอกภาคเอกชนนะครับ ทั้งเรื่องของ พลังงานทางเลือก นะครับเรื่องของพลังงานอะไรอะ ถ่านหินมีไหมมีนะครับเรื่องของพลังงานที่เป็นก๊าซธรรมชาติมีไหมมีนะครับ การไฟฟ้าก็จะซื้อแพงมากกว่าที่ตัวเองผลิตได้อีกนะครับตามนโยบายรัฐนะฮะ ผมพูดมากไป <laughs> ขอ ถอนคำพูด <laughs> ไม่เกี่ยวกับรัฐละนะครับข้ามไปนะครับ ข้ามไปข้ามไปนะครับแต่ว่ามันเป็นนโยบายรัฐจริงนะครับว่าเพราะว่าเขาก็ส่งเสริมการลงทุนเนาะเป็นการส่งเสริมการลงทุนให้กับภาคเอกชนนะครับ ก็ ฝ่ายผลิตเองก็เลยต้องเฉลี่ยค่าใช้จ่าย เพื่อให้ ประชาชนได้รับผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับ เพราะเราซื้อรับซื้อแพงแต่ต้องขายถูกนะ นะครับอันนี้ก็คือทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทางด้านด้านด้านประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของการตรวจวัดนะครับการตรวจวัดสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนะครับ เนาะอาจจะใช้โมบายหรืออาจจะตั้งไว้ ตามจุดต่างๆนะครับอันนี้วัดเรื่องของปริมาณ นะครับ ด้านการใช้พลังงานด้านนิวเคลียร์นะครับก็คือพวกผลิตกระแสไฟนี่แหละครับ ผลิตกระแสไฟทำงานอุตสาหกรรมแต่ส่วนใหญ่ต่างประเทศเขาก็จะใช้ในเรื่องของ ผลิต กระแสไฟนะครับผลิตกระแสไฟเห็นไหมฮะไอเนี้ย บ้านเราไม่สร้างคนอื่นเขาก็สร้างครับนะครับ รอบบ้านเราสร้างหมดนะถึงตอนระเบิดมาเราไม่ต้องหนีไปไหนครับ ข้างบนก็โดนนะครับ ข้างล่างใต้ลงของประเทศก็โดนนะครับดังนั้นลมพัดไปทางไหนก็โดนทั้งนั้นนะครับประเทศไทยไม่ต้องสร้างก็ตายครับ <laughs> นะ ถ้าพูดถึงถ้าเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถ้าเรากลัวเรื่องของการระเบิดเนาะนะครับ ถ้าของเวียดนามของเขมรของ กัมพูชาอะไรพวกนี้ระเบิดเนี่ยนะครับ บ้านเราก็กระทบครับลมพัดมาเราก็โดนถ้าทางมาเลอินโด ระเบิดอ่ะ ลมพัดมาเราก็โดนครับ เนาะหนีไม่พ้นครับเนาะ จีน ระเบิดเราก็โดนครับ โดนหมดนะครับพม่าระเบิดเราก็โดนครับ เนาะ อ่ะนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างในเรื่องของการการใช้ รังสีนะครับเนาะรังสีการใช้รังสีนะครับ ต้นกำเนิดนะครับ พวก ซีเซียม หนึ่งสามเจ็ดนะครับเนาะซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแล้วแล้วแต่นะแล้วแต่ว่า สถานประกอบกิจการไหนจะใช้ทำอะไรนะครับอย่างถ้าเป็นผมไม่มั่นใจว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตัว smoke detector ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยนะครับ มันยังใช้ตัวรังสีอยู่หรือเปล่านะครับเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะมันจะมีรังสีอยู่ในตัว smoke detector นะครับ กับพวกอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่า นะครับ พวกนี้ก็ยังใช้พวกรังสีนะครับ ถ้าสถานประกอบกิจการไหนลองดูนะครับถ้าเป็นใช้แบบตัวป้องกันฟ้าผ่าเนี่ยที่เป็นตัวกลมๆนะครับตัวกลมๆเนี่ยนะครับเป็นทองเหลืองกลมๆนะครับเป็นกลมๆแล้วก็ มีตัวชี้ขึ้นไปนะครับเพื่อ เป็นแกนนะครับไอตัวนี้ก็คือตัวที่ ที่เป็นตัวป้องกันฟ้าผ่าที่ใช้ พวกรัง